สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็มาดำกุ้งที่หนองกี่ก็พอได้กินครับชัยมันมา ตามหาก็พอได้กินกุ้งอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ฝากสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับผม
ถึงบลอได้หากินหมานเด้พี่น้อง
<laughs> ว่าไปอีกเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนี่ มาเบิ่งผลงานครับผมพากันมา ขุดแห้วแต่ว่าบ่ได้แห้วครับแต่ได้ปลา
ปลาบ้าเลย
ได้กุ้งบ่เป็นปลาได้กุ้งได้กุ้งพุ่นน่ะอันนี้ของอาจารย์เอกเพิ่นพุ่นน่ะ เพิ่นน่ะ ของอาจารย์เอกเพื่อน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  มีพานเกมพานเอกพานต้อม นี่แต่ผู้คักๆยังไง เพื่อน อันนี้ก็ว่าธรรมดาเนี่ยนี่ของอันนี้ของผุดของต่อมค้นหมานนะครับ อันนี้ของต่อมค้นหมานอันนี้ของ <laughs> ส่วนอันนี้ของเสล่ะพูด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 
เก็บลืม
เออ
ลงน้ำสวน
ของพันเกมเป็นเลื่อมทางลงน้ำยังไงเป็นจังไหนยังไงเออเบิ่งเนื้อพี่น้องเด้อ
ต่อไปทำไม
ปวดพวกบักม่วบักแตงมา นี่แต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่งให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ว่าสิหาว่าคุย พวด กุ้งก้ามแดง ตะกี้ก็โลแพงแพงโลละเจ็ดแปดร้อยซุมื้อนี้เขามาปล่อยอ่างครับพักกันมาดำยิ่ง <laughs> จะคักบ่คักยังวะโพดโพ นี่แต่ตัวใหญ่ๆฝาก เบิ่งเอา ธรรมดาทีเลย
ผมแม่งโคตรแรงเลย
บูย
ฝนจะลงแล้ว
กุ้ง โพดโพอีพออีเมียเอ้ย บูย รถ เออ มึง เพราะว่ามันแสบผมก็ แต่กี้ก็เลี้ยงอยู่แต่ว่าเศร้าเลี้ยงไงล่ะกินเบิด นี่พี่น้องมึง สวยงามบ่ ของเจ้าของนี่เน็ตน้อยหนึ่งครับ <laughs> ของเจ้าของนี่น้อยหนึ่ง โอกาสไทยของเจ้าของย่านอายเขา มาที่หลังเขานะครับ ในบ่ได้ครับประมาณอยู่สิบกิโลนี่นะครับร่วมกันแล้วเจ็ดแปดคนนี่แหละครับ <laughs> ด่านซ่อนบ่ เพื่อน คักหลาย มาเบิง มาเบิงของผมมาเนี่ยมาเบิงของผมเอาไปใช้หรอวะ ลงถังไปแล้วสันของผมลงถังไปแล้วเดี๋ยวให้เบิงพี่น้องนะเดี๋ยวให้เบิงเนี่ยให้เบิง นี่ครับผม อยู่ในถังมันมันมีหลายแนวน้ำเอาน้ำแข็งอัดไปหลายรอบหนึ่ง ก็ ม่วนอยู่ครับพี่น้องมารอบนี้ถือว่า บ่เหี่ยวนะครับ สำหรับผมคนมักล่ามักม่วน ถือว่าผ่านครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อครับพี่น้องเด้อ ให้เป็นกำลังใจกันคนมักม่วนนะครับคนมักล่าหากินนะครับ ตามบ้านนอกคอกหน้านะครับ สวัสดีครับผม